สวัสดีค่ะออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทั่วไปของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนมีนาคมนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมถึง 15 กันยายนเป็นธาตุไฟนะคะ ตัวตนเลยนะคะ ได้ 7 ไม้เท้าคือการต่อสู้การ ขัดแย้ง ต่อสู้แบบไม่ให้ใครมาอยู่ในที่ของเราอะนะ หมายถึงว่าขึ้นมาไม่ได้ฉันคนเดียวฉันคนเดียวฉันต้องอยู่ตรงนี้ฉันจะเป็นผู้ชนะ แต่ว่าหมายถึงว่าตัวเองก็จะต้องต่อสู้อยู่ตลอดเวลา เพราะมันเป็น7ไม้เท้าไงคะ ตัว7ไม้เท้าเนี่ยก็จะเป็นการต่อสู้การขัดแย้ง แต่ไม่มีใครสูงเท่าเรานะ หมายถึงเราเนี่ยได้อยู่สูงที่สุด ไม่ว่าใครก็ตามจะมาขึ้นที่ของฉันไม่ได้ ฉันอยู่ของฉันคนเดียว ฉันอยู่ได้คนเดียว คนอื่นห้าม คนอื่นห้าม ใครแหลมมาฉันจะซัดให้ล่วง เขาจะเป็นคนกล้าหาญ เขาจะเป็นคนที่มีความสำเร็จแล้วมีชัยชนะประจำตัวเขาเอง จะเป็นผู้ที่ชนะทุกอย่างเลย แล้วก็ยังไม่มีใครสามารถจะมายืนจุดที่คุณยืนอยู่ได้ ถึงคนอยากจะขึ้นมายืนอยู่ตรงจุดคุณก็ตาม แต่ไม่สามารถขึ้นมายืนได้ เพราะด้วยความที่คุณเป็นคนกล้า เป็นคนที่กล้าที่จะสู้ กล้าที่จะทำในสิ่งที่ เฮ้ยอย่านะ ผมรู้ว่าคุณจะมาทางไหน ฉันรู้ว่าเธอจะมายังไงแบบนี้ค่ะ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยได้ยืนหนึ่งอยู่ตรงนี้ ยังอยู่ที่เดิมอยู่นะคะ ด้วยการต่อสู้และความสำเร็จแล้วก็ชัยชนะของคุณ คือไพ่วงเนี้ยบอกเลยว่าเหนื่อย เหนื่อยออร่าเปิดมาเนี่ย ออร่ารับพลังแบบเหนื่อยจริงๆอ่ะ ยังเหนื่อยไปกับไพ่เลยอ่ะว่าโอ้โห ทำไมเหนื่อยขนาดนี้เลยหรอ คุณดูสิคะ ไม้เท้าเต็มไปหมดเลยอ่ะ ไม้เท้านี่คือการต่อสู้ การต้องเอาชนะ คือการต้องแบกบากบั่นต่อไปนะคะ สิ่งแวดล้อมที่เข้ามากระทบนะคะ เขาได้10ไม้เท้า งานหนักแบกภาระที่มันไม่จำเป็นยังรับผิดชอบอยู่เนี่ย ทุกวันนี้ก็ยังต้องรับผิดชอบอยู่ เพราะว่ามันหนักเหลือเกิน มันหนักอกหนักใจ เราไม่รู้จะแบกไหวหรือเปล่า เราพยายามที่จะแบกอยู่นะ มันเป็นการหนักอกหนักใจก็ได้นะคะ เพราะตัวที่คิดอยู่ในใจนะมันเป็น3ดาบด้วย แล้วมันมีอดีตด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันอะไรกันนักกันหนานะคะ บางอย่างถ้ามันเหนื่อยมันวางลงก็ได้นะคะ มันเหนื่อยมากเกินไปเนี่ย สู้แบบไม่ถอยเลยคนเนี้ยเขาสู้ไม่ถอยจริงๆนะ ต่อไปสิ่งที่คาดหวังเขาได้พระราชาถือถ้วยมีความเมตตา มีความเอื้ออาทรใจกว้างยอมรับชอบช่วยเหลือผู้อื่น ความคิดหวังเขาเนี่ยนะคะ เขาก็อยากให้มีคนเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือเขาบ้างเหมือนกัน เพียงแต่ว่าวันนี้มันจะมีไหมอ่ะ มันจะมีใครมาช่วยเขาไหมอ่ะ เขาก็หาคนช่วยเหมือนกัน เพียงแต่ว่าวันนี้แต่ละคนเนาะมันก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจกันให้พร้อมทั้งนั้นอ่ะ มันไม่มีใครที่จะมาช่วยใครได้นอกจากวันนี้ช่วยตัวเองให้ได้ แล้วก็ยืนอยู่จุดที่ตัวเองยืนให้ได้เท่านั้นเองนะคะ มีอะไรเราก็ต้องล้อมต้องอะไร ถึงว่าเราจะไปหาให้ใครมาช่วยเราไม่ได้ แต่เราก็ยังมีตัวเราที่เราสามารถที่จะยืนอยู่ได้ เพราะว่าเราเก่งแล้วไงคะเนี่ย มันจึงไม่มีใครที่เขาจะเข้ามาช่วยเราได้ เพราะเขาเห็นว่าเราเนี่ยเก่งมาก เขาจึงไม่กล้าที่จะเข้ามาช่วยเราหรอก เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าความสามารถที่เขามีอยู่เนี่ย มันจะไปช่วยอะไรคุณได้เหรอ ทั้งๆที่คุณทำได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยอ่ะ ชาวราศีสิงห์ อดีตที่ผ่านมานานแล้วเนี่ยคุณได้ 5ไม้เท้าอะนะคะ ตัว5ไม้เท้ามันหมายถึงปัญหาและอุปสรรคต่างๆ การต่อสู้เพื่อชัยชนะ แต่ว่าคุณเนี่ยชนะ เพราะว่าคุณมีข่าวสารที่ดี คุณได้รับสิ่งที่มันดีๆมาตลอดได้อะไรที่คู่ต่อสู้ไม่รู้ แต่คุณรู้ข่าวที่1มาข่าวที่2ข่าวที่3คุณจึงชนะมาได้ไงคะ ต่อมาอดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นาน อ้าวล่ะแล้วทำไมมาติด8ดาบอะบอกว่าดีไม่ใช่เหรอก็ตอนนั้นมันชนะไง แต่พอหลังๆมาแหมคนเรามันจะมายืนอยู่ตรงนี้ตลอดไปได้ไงใช่ไหม มันก็ต้องมีพลาดมีพลั้ง เพราะการต่อสู้มันก็ต้องมีทั้งผู้แพ้และผู้ชนะใช่ไหมคะ จนมาตกอยู่ที่8ดาบ ความรู้สึกสับสนขาดทิศทาง ปัญหาล้อมรอบตัวเลย รอคนมาช่วยเหลือ ใครจะช่วยเหลือเราอะคะ มันช่วยเหลือไม่ได้เลยเนี่ย มันไม่มีใครช่วยเหลือคุณเลย แต่ละคนเขาก็ต้องไปจัดการตัวเอง เพราะมันเกี่ยวกับเรื่องสู้รบทั้งนั้นเลยอะ เกี่ยวกับเรื่องการแย่งชิงทั้งนั้นเลยอะ คนอื่นก็คงต้องไปทำหน้าที่คุณเมื่อคุณหมดหนทางที่จะสู้ คุณก็ต้องอยู่กับ8ดาบโดยการกักล้อม แล้วก็มีมโนจินตนาการไปเองอะนะ มีนกมีนกอะไรก็ว่ากันไป ไอ้นกนี่ก็ น่าจะเป็นนกอีกาคอยรอเลยอะโอ้รางดีรางร้ายนะ มันมา3ตัวซะด้วยสิ อดีตที่ผ่านมาแล้วเนี่ยคุณอยู่อย่างหงอยเหงา คุณอยู่อย่างขาดทิศทางรอเรียกขอความช่วยเหลืออย่างเดียว แต่ก็หาได้มีไม่ ต่อไปนะคะ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้คุณได้ Temperance หมายถึงการรักษาและฟื้นฟูร่างกายให้หายจากความกังวล สิ่งที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ให้คุณเนี่ยรักษากายรักษาใจรักษาจิตใจรักษาทุกสิ่งทุกอย่างของคุณเนี่ยนะคะ ให้มันอยู่ตรงกลางไม่ต้องคิดอะไรมาก อย่าไปซีเรียสอะไร คิดไปมันก็เท่านั้นแหละ คิดไปมันก็ไม่ใช่ว่าชีวิตคุณจะดีจะเต็ม10มันก็ไม่ใช่ ชีวิตเราก็ยังอยู่แค่7อยู่แค่8อยู่แค่ตรงนี้ค่ะ มันยังไปไหนไม่รอดตัวเราเป็นเกณฑ์ต่อสู้ไงคะ แล้วตัวสุดท้ายนี่สิคะเป็น The Emperor The Emperor เนี่ยบอกตรงข้างหน้าเขาไม่ได้หันมาหาคุณนะเขาหันข้างหลังมาให้คุณ หันข้างหลังนี่หมายถึงปูนสตาฟเอาไว้เลยนะ มันจะไปสู่ความยิ่งใหญ่เนี่ยเป็นไปไม่ได้เด็ดขาดเลย เราต้องบอกก่อนนะ ว่ามันจะไปสู่ความยิ่งใหญ่ไม่ได้หรอก เพราะว่าเป็นแค่รูปปั้นไว้เฉยๆ เพื่อให้คนได้รู้สึกว่า เนี่ยตรงเนี้ยนะเป็นที่ของ The Emperor นะ The Emperor นะ อย่ามายุ่งอย่ามาวุ่นวาย คุณเห็นเต่าไหมคะ โอ้โห เมื่อไหร่จะถึงอะเมื่อไหร่เขาจะหันมาเขายังทำธุระของเขาไม่เสร็จเลย เขายังอยู่ตรงนู้นอยู่เลย เพราะฉะนั้นคุณก็รอไปก่อนเนี่ยใบสรุปมันเป็นอย่างนี้เลย เราเลยบอกว่าคุณต้องรอไงคะ รออย่างเดียวแล้วก็ต่อสู้ของคุณไปอย่างเดียว พอไพ่คุณออกมาเนี่ยเอาล่ะเหนื่อยเหนื่อยกับไพ่เลยอะมันเหนื่อยอะมันอยากจะพักแต่มันไม่สามารถพักได้คุณว่าไงมันก็แปลกเนาะต่อไปนะคะ ปัญหาที่คุณอยากแก้ไขคุณได้3เหรียญร่วมลงทุนนะคะ เป็นการมีหุ้นส่วนอะมีธุรกิจอะคุณอยากแก้ไขมันแสดงว่าหุ้นส่วนเนี่ยมันมีปัญหา มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่เราทำแล้วเรารู้สึกไม่ได้อย่างใจเราเลย เพราะฉะนั้นเราต้องแก้ไข แนวทางแก้ไขนะคะได้พระราชาถือดาบก็หมายถึงว่า ตัวคุณเนี่ยนะคะในการเจรจาเนี่ยในคำพูดของคุณเนี่ยต้องให้มีความอ่อนน้อมแต่เด็ดขาดนะคะมันจะต้องไม่แข็งไม่กระด้างไม่จะเอาเป็นเอาตายกันนะบัดนี้บัดนี้อะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะแต่มันจะต้องมีความอ่อนโยนออกมาจากใจอ่ะเป็นความบริสุทธิ์จริงๆจากคำพูดนั้นแต่ต้องเด็ดขาดเนี่ยค่ะเราต้องเจรจาให้เป็นนะคะคือการอ่อนน้อมน่ะมันอ่อนได้แต่เราต้องดูด้วยว่าตบท้ายแล้วมันต้องเด็ดขาดไงคะเพราะว่าเราต้องรู้ว่าเราคุยกับใครถ้าเราคุยกับใครคนที่คุณคุยด้วยเนี่ยเขามีลักษณะเป็นยังไงเราวิเคราะห์มาให้มันขาดพอเราวิเคราะห์ขาดแล้วเนี่ยเราก็เอามาใช้เพราะว่าคุณได้แนวทางแก้ไขเป็นพระราชาถือดาบนะคะจะมีความเด็ดขาดจะมีเหตุและมีผลแต่ว่าที่เราเห็นเนี่ยคือข้างหลังของพระราชาเนี่ยก็คือพระราชาเนี่ยจะมองไปด้านหน้าแต่ข้างหลังพระราชาเนี่ยก็คือความเดียงสาคือความเป็นพลังที่บริสุทธิ์นะคะก็จะแนะนำคุณว่าให้คุณเนี่ยใช้ความอ่อนหวานใช้ความอ่อนน้อมใช้ความแข็งในคำพูดที่อ่อนไม่ใช่ใช้แข็งปึ้งฟันตูมอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะไม่ทราบว่าคุณเจอวิกฤตอะไรนะคะเพราะว่าในความคิดอยู่ในใจของคุณเนี่ยมันเป็นสามดาบอีกต่างหากโอ้มันเกี่ยวกับเรื่องของรักสามเศร้าเราสามคนโดนหักหลังฝังจิตฝังใจโอ้เข็ดจนวันตายฉันจะไม่ยุ่งกับเธออีกแล้วอย่างเงี้ยฉันจะไม่เจอผู้หญิงแบบนี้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 มาแล้วแล้วเขายังตรึงอยู่ในใจเขาอะมันทำให้เขารู้สึกเหมือนกับว่าบาดลึกเข้าไปในหัวใจเขาอะแผลเนี่ยมันไม่อาจลืมได้เลยจริงๆแล้วมันไม่สามารถจะลืมได้ง่ายๆเพราะด้วยความที่เราก็ไม่ทราบนะไอ้สามดาบของคุณเนี่ยคุณกระอักมาแค่ไหนมันเลยกลายเป็นว่าจำมันตลอดชีวิตเลยไอ้อย่างเงี้ยฉันจำจริงๆเลยฉันจะจำให้ขึ้นใจฉันเลยแล้วฉันจะไม่หวนกลับไปอีกประมาณนี้นะคะเพราะไอ้ตัวสุดท้ายเนี่ยเขาได้ The Emperor เนี่ยค่ะมันหันหลังก็หมายถึงว่านิ่งไปเลยหยุดไปเลยเห็นเต่าไหมคะนั่นน่ะไปอย่างเชื่องช้าค่อยๆไปค่อยๆไปแล้วก็ไปอย่างมั่นคงให้หยุดทุกสิ่งทุกอย่างไว้แล้วก็ค่อยๆค่อยๆดำเนินค่อยๆดำเนินกิจการหรือค่อยๆดำเนินชีวิตของคุณไปเรื่อยๆ ไปแบบช้าๆทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นของเรา มันก็เป็นของเรานะคะบทสุดท้ายของ The Emperor มาบอกอย่างนี้จริงๆเพราะว่าไม่ได้หันหน้าให้เราแต่เป็นหันหลังและพร้อมกับเต่าก็คือความช้าแล้วก็ยังเป็นปูนอีกใช่ไหมคะมันหยุดนะคะมันหยุดอยู่กับที่อ่ะไม่ไปไหนแต่ยังโชคดีนะที่คุณยังมีเต่าฮะเห็นไหมคะและเต่าเนี่ยอายุยืนมากๆเลยนั่นหมายถึงพรที่ดีๆเนี่ยก็จะมาถึงคุณแต่ว่ามันจะช้าหน่อยนะคะมันก็เต่าอะเนาะคุณต้องเข้าใจฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับออร่าทาโร่ด้วยนะคะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะขอบคุณค่ะ